สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ชั้นครูโสพิธโสพิ h ชาแนลนะคะวันนี้เราจะทำน้ำฟักทองดื่มกันนะคะ,ะวัตถุดิบหลักของเราก็คือเนื้อฟักทองนะคะน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือตัดลดเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเราจะมาทำดื่มนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นๆตอนเช้า,ชานะคะ เราจะทำทานนะคะแทนกาแฟหรือน้ำเต้าหู้ได้เลยค่ะเราจะมาผ่าพวกทองนี้ครึ่งลูกเลยนะคะทำเพื่อนดูนะคะเนื้อพวกทองดีมากค่ะนะคะเนื้อเหลืองเขียวนะคะเขียวเราจะเอาเฉพาะเนื้อเท่านั้นนะคะเพื่อนแล้วปอกเปลือกให้เกลี้ยงนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาปั่นแล้วเนี่ยนะคะจะได้เนียนถ้ามีเปลือกเปลือกติดอยู่บ้างเนี่ยมันจะอาจจะมีปัญหาที่ไม่เนียนนะเพื่อนเพื่อนคะนี้เราจะเอาเอาตรงไส้นี้ออกให้หมดนะคะแบบนี้เลยนะแล้วปอกเปลือกนี้ให้หมดค่ะเพื่อนนะคะปอกเปลือกให้หมด แล้วค่อยไปล้างน้ำแล้วมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะเพื่อนต้องใช้เขียงช่วยนะคะเพราะว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยอาจจะพลาดนะคะเพราะว่าเนื้อวกทองนี่เหนียวเราจะต้องไม่ให้เหลือเปลือกเลยนะคะเพื่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราไปปั่นเนี่ยเขาจะได้เนียนนะคะ แบบนี้ก่อนนะเพื่อนเราจะปอกก่อนนะคะปอกแล้วไปล้างน้ําแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะคะว่าเราหั่นชิ้นระดับไหนมันจึงจะง่ายนะคะต่อก,การที่เราเอาไปต้มแล้วเขาก็จะเปื่อยเร็วนะคะเพื่อนคะเรามาหั่นนะคะเราจะหั่นชิ้นาบางๆนะเพื่อน แล้หั่นแบบนี้แล้วเราไม่ล้างแล้วนะคะเราล้างมาสะอาดแล้วนะคะล้างอีกก็เท่ากับเอาวิตามินในในผักของเราหมดเ<อ>พราะงั้นน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะพกคองใส่เลยนะคะเ<อ>พื่อนคะนี้อีกหลังจากเราต้มมาได้แล้วนะคะเดือดใส่ผัก หรือใส่พวกทองนะคะน้ำเดือดประมาณสิบนาทีเพื่อนเด้นิ่มขนาดนี้เลยนะคะเด้นิ่มขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะคะนำไปปัน่นเราจะตัดเฉาาพาะเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะคะเพื่อนไปปัน่นเพื่อนคะเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราแยกเนื้อออกมาก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะไปปั่นนะคะ หรือบางคนไม่มีนั่นก็ใช้นวดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ,คะเพื่อนเพื่อนคะเนื้อพักทองนะคะเราได้บดละเอียดแล้วนะคะเราจะเอามาเติมนะคะในหม้อเลยในหม้อน้ําที่เราต้มพักทองนะคะเราไม่ได้ทิ้งน้ําที่ต้มนะคะเราเพียงแต่ช้อนเอาเนื้อขึ้นมาบดค่ะนะคะเพื่อนดูนะคะ เวลาผ่านไปประมาณห้านาทีนะเพื่อนนะที่เราตั้งไฟนะคะเริ่มเดือดแล้วค่ะเพื่อนคะพอเดือดพ่านแบบนี้นะคะใช้ได้แล้วนะคะพอเดือดพ่านแบบนี้แล้วนะคะเราไม่ต้องให้เดือดนานนะคะให้รู้ว่าเขาโอเคนะคะเพื่อนคะน้ำพักทองนะคะวันนี้เราจะใส่น้ำผึ้งนะคะเป็นอาหารเช้าค่ะนะคะ,นะคะ เราได้นํำพักทองไปอุ่นมาแล้วนะคะเพื่อนอันนี้นะคะอุ่นมาเรียบร้อยนะคะบ้านใครถ้ามีผู้สูงอายุนะเพื่อนตื่นมาไม่ไม่ทานกาแฟนะคะไม่ได้ทานกาแฟเราต้องหาน้ำผักนะคะน้ำผักน้ำถั่วอะไรพวกถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วเขียวเสิร์ฟนะเพื่อนนะคะเพราะว่า เขาจะได้มีความรู้สึกว่าสดชื่นนะคะน้ำผักผลไม้เราจะเติมน้ำผึ้งไม่เยอะนะคะประมาณหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนกาแฟนะคะประมาณหนึ่งช้อนกาแฟเท่านั้นนะคะเพราะว่าในตัวของลูทองเขามีรสหวานนะคะหวานมันอยู่แล้วนะคะเพื่อนคะแค่นี้ก็สามารถที่จะเสิร์ฟนะคะผู้สูงอายุเด,ดบ้านได้แล้ว หรือทานเองก็อร่อยนะเพื่อนนะเสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะเพื่อนๆคะ่ะชมคลิปนี้แล้วนะคะลองทำทานง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่เดได็พบกับน้ำสุขภาพของเราอีกหลากหลายนะเพื่อนสําหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คะ่ะสวัสดีคะ่ะ